สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกับคุณครูอีกครั้งนะคะในวิชาคณิตศาสตร์ เมื่อคราวที่แล้วนะคะคุณครูสอนเกี่ยวกับการนับลดทีละสองค่ะ ให้นักเรียนเตรียมสมุดขึ้นมาเลยนะคะ เรามาดูซิว่านักเรียนทำได้ถูกต้องกันหรือเปล่า นับลดทีละสอง คือการลบออกนะคะทีละสอง เรามาดูเฉลยกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดนะคะ นับลดทีละสอง โจทย์ข้อที่หนึ่งนะคะ คุณครูให้มา ยี่สิบสอง ค่ะ ยี่สิบสอง ลบออกซะสองนะคะ ตัวแรกก็จะได้เป็น ยี่สิบ ตัวที่สองก็จะได้เป็น สิบแปด ตัวที่สามก็จะได้เป็น สิบหก ตัวที่สี่ก็ได้เป็น สิบสี่ และตัวสุดท้าย สิบสอง ค่ะ มาดูต่อนะคะ ข้อที่สอง สามสิบหก ตัวแรกก็จะได้เป็น สามสิบสี่ ตัวที่สอง สามสิบสอง ตัวที่สาม สามสิบ ตัวที่สี่ ยี่สิบแปด ตัวที่ห้า ยี่สิบหก ค่ะ ข้อที่สามนะคะ สี่สิบเจ็ด ตัวแรกนะคะ สี่สิบห้า ตัวที่สอง สี่สิบสาม ตัวที่สาม สี่สิบเอ็ด ตัวที่สี่ สามสิบเก้า และตัวที่ห้า สามสิบเจ็ด ค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ครูให้มา ห้าสิบห้า ค่ะ ตัวแรกนะคะ ห้าสิบสาม ตัวที่สอง ห้าสิบเอ็ด ตัวที่สาม สี่สิบเก้า ตัวที่สี่ สี่สิบเจ็ด และตัวที่ห้า สี่สิบห้า ค่ะ ข้อที่ห้านะคะ ครูให้มา แปดสิบสี่ ตัวที่หนึ่ง แปดสิบสอง ตัวที่สอง แปดสิบ ตัวที่สาม เจ็ดสิบแปด ตัวที่สี่ เจ็ดสิบหก และตัวที่ห้า เจ็ดสิบสี่ ค่ะ นักเรียนทำถูกต้องกันหมดใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับการนับลดทีละห้าค่ะ นับลดทีละห้านะคะ คือการลบออกทีละห้าค่ะ ยกตัวอย่างเช่น คุณครูกำหนดตัวเลขมานะคะ ห้าสิบ ค่ะ ลดลงห้า ก็จะเป็น สี่สิบห้า เพราะ ห้าสิบ ลบออกสิห้า ก็จะได้เป็น สี่สิบห้า ค่ะ สี่สิบห้า ลดลงห้า เป็น สี่สิบ เพราะ สี่สิบห้า ลบห้า เท่ากับ สี่สิบ ค่ะ สี่สิบ ลดลงห้า เป็น สามสิบห้า เพราะ สี่สิบ ลบห้า ได้ สามสิบห้า ค่ะ สามสิบห้า ลดลงห้า เป็น สามสิบ เพราะ สามสิบห้า ลบห้า ได้ สามสิบ ค่ะ สามสิบ ลดลงห้า เป็น ยี่สิบห้า เพราะ สามสิบ ลบห้า เท่ากับ ยี่สิบห้า ค่ะ วิธีการที่เราจะหาคำตอบนะคะ ก็เหมือนเดิม เหมือนคราวที่แล้วที่คุณครูแนะนำไปนะคะ ให้นักเรียนหาสมุด เล่มที่นักเรียนไม่ได้ใช้หรือเศษกระดาษก็ได้ค่ะ นะคะ เรามาตั้งคิดแล้วหาคำตอบนะคะ ในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมีแบบฝึกหัดนะคะ มาให้นักเรียนจำนวน ห้า ข้อค่ะ นะคะ มาช่วยคุณครูหาคำตอบกันนะคะ ห้าตัวเลขเหมือนเดิมค่ะ ก่อนอื่นนะคะ คุณครูก็อยากจะเขียนวันที่ให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่างนะคะ สาเหตุนะคะ เนื่องมาจากนะคะ คุณครูได้ตรวจงานนะคะ ก็มีนักเรียนบางส่วนที่มีการเขียนวันที่นะคะ เฉพาะวิชาเลขอย่างเดียวนะคะ ไม่ถูกต้องนะคะ คุณครูก็เลยอยากจะให้ไปในแนวทางเดียวกันนะคะ เลยทำตัวอย่างให้นักเรียนดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้นักเรียนดูที่ตัวอย่างที่คุณครูเขียนให้ดูนะคะ เริ่มจากการเขียนวันที่นะคะ วันจันทร์ที่ สิบหก สิงหาคม พศสองพันห้าร้อย หกสิบสี่ ค่ะ นะคะ ตามด้วยเลขไทยนะคะ ศูนย์ จนถึง เก้า และเลขอาราบิก ศูนย์ จนถึง เก้า นะคะ เว้นไว้หนึ่งบรรทัดค่ะ แล้วทำการตีเส้นปิดวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นจึงจะเขียนโจทย์นะคะ โจทย์บอกว่า นับลดทีละห้านะคะ ข้อที่หนึ่ง ครูให้โจทย์มา แปดสิบห้า ค่ะ ข้อที่สอง หกสิบสาม ค่ะ ข้อที่สาม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ค่ะ ข้อที่สี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ และข้อที่ห้า สองร้อยสามสิบแปด ค่ะ เด็กๆนะคะ มาช่วยคุณครูหาตัวเลขกันนะคะ ข้อละห้าตัวเลขนะคะ ลงมือทำกันเลย ก่อนจบคลิปในวันนี้นะคะ คุณครูหวังว่านักเรียนคงหาคำตอบกันได้นะคะ อย่าลืมคำแนะนำของคุณครูนะคะ หาสมุดคิดเลขหรือเศษกระดาษที่นักเรียนไม่ได้ใช้นะคะ มาคิดเลขหาคำตอบกันนะคะ สำหรับในชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูขอจบคลิปการสอนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ